โอ้ยังอยู่กันเหรอลูกโอ้ยังอยู่นอนหลับกัน นอนหลับกันโอ้ยเฮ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 ้ยมีอะไรกินไหมเดี๋ยวแม่ดูก่อนมีอาหารเปล่ามีเปล่า อ๋อนี่ มา อ่ะกินกัน นี่อ่ะ อืมหิวยังอืม เอากินก่อนกินอาหารก่อน กินอาหารกันก่อนไป มาเร็ว มาเร็ว อิ่มเหรอ นอนกันใช่ไหม เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำให้ โอ้ยน้ำสกปรก จะเปลี่ยนน้ำให้น้ำสกปรกแล้วลูกเออ เอากินน้ำก่อนเดี๋ยวได้ใส่อาหารลงไปให้ อืมกินน้ำกันนะ ดูแลกันดีๆนะเจ้าสองเจ้าสามเอ้ยเจ้าหนึ่งเขามีครอบครัวไปแล้วเขามีแม่แล้ว เราเหลือเราสองตัวนี่แหละไปไปนอนไปไปนอนกินกันนะครับไป ไปไปกินข้าวไป เอากินข้าวในนี้ดูดิลองใส่น้ำดูดิเอากินได้ไหมไปกินไป มันจะได้พองเพราะเรายังเด็กอยู่ลูก อ่ะกินดูดิกินได้ไหม เออไปนอนกันลูกไป นะไปนอนกันอยู่ใต้อ้าวลืมเอายามาหยดแม่ซื้อมาแล้ว เออนอนอยู่ใต้ท้องรถนั่นแหละไม่ต้องออกไปไหนนะเดี๋ยวรถชน เออมันร้อน นอนอยู่ใต้นี้กันนะลูก อย่าดอกไปโดนรถชนนะให้โตก่อนเดี๋ยวแม่ทำหมันให้ถ้ายังอยู่ในนี้ไม่มีใครเอาไปอ่ะ นอนกันเออนอนกันลูกนอนกันนะครับเออมันนอนลูกนอน เออ อย่าออกไปไหนนะรถมันจะชนให้ เฮ้ยน่าเอ็นดูเด็กน้อยเอ้ย น่าเอ็นดูมากมายดูเขาหลับนะคะไร้เดียงสามาก ร้อนด้วยอากาศ ให้เขาโตตรงนี้เถอะ จะได้ ดูแลสำนักงานไปเลย อืม อยู่ในสำนักงานนี่แหละลูกไม่ต้องออกไปไหนไม่อดแล้ว นอนลูกนอนเดี๋ยวรถชน เดี๋ยวตอนเย็นแม่เอานมมาให้แล้วก็มา หยอดยาหมัดให้ ซื้อมาแล้ว จะได้ไม่คันกัน ดูเจ้าสามหลับนะคะเจ้าสามน่าเอ็นดูมาก คันกันอย่างแรงแล้วแต่แม่ซื้อมาแล้วเดี๋ยวแม่ว่างแล้วแม่มาหยอดให้ ลองเอาอาหารใส่น้ำดูเผื่อเขาจะกินได้ค่ะ โอ้คันกันอย่างแรง โอ้ยน่าเอ็นดู ซื้อมาให้เขาแล้วค่ะเดี๋ยวค่อยมาหยอดให้เดี๋ยวว่างแล้วมาหยอดดีกว่า โอ้คันคัน ตายแล้วเดี๋ยวแม่วิ่งไปเอามาหยอดเลยดีกว่ามั้ง โอ้มีมดเนี่ยเนี่ยเนี่ยมดมด โอ้ยไปนอนตรงที่มดมันก็คันนะเลย ไอ้ย่าเจ้าสามมดตรงนั้นไปนอนตรงไหนมา อืม มดตัวเล็กๆกัดคันนี่เลยเจ้าสามเอ้ย ไอ้เจ้าสอง ในสามมาดูสิลูก เดี๋ยวแม่ดูสิมีไหม เดี๋ยวแม่มาหยอดให้ตอนเย็น อืม เดี๋ยวแม่มาหยอดตอนเย็นนะ กินกันเต้ลูกเออเออกิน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  กินน้ำเยอะๆลูกอากาศร้อน ยังอยู่ครบนะคะ เอฟ ซี ให้เขาโตอยู่ในนี้แหละ ไม่ต้องไปหาของกินข้างนอก ถ้าเขาอยู่โตไม่มีใครเอาไปเลี้ยงก็เดี๋ยวจับทำหมันให้อยู่ในนี้ค่ะ ขอพี่ๆสำนักงานเขาให้อยู่ในนี้ เออนอนกันลูกนอนกัน เดี๋ยวแม่กลับก่อนนะนอนกันลูกนอนกันนะครับเดี๋ยวแม่มาตอนเย็นนะ นะมาตอนเย็นนะ เออนอนกันลูกอืม น่าเอ็นดู ลองเอาอาหารใส่น้ำให้เขาดูค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นแม่เอานมมาให้ด้วยแล้วมาหยอดยาด้วย นะ เดี๋ยวตอนเย็นมาหยอดยาให้ หลับกันเสีย รถป๊าป๊าเขาพาเขายืมไปกรุงเทพนอนใต้รถลุงอีกคันนึงก่อน น่าเอ็นดูนอนเนี่ย โอ้ยหมาน้อยเอ้ย ไร้เดียงสาเหลือเกิน อืม เดียงสามากๆค่ะ นอนจะลูกนอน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 ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องวิ่งออกไปส่งแม่อันตรายรถเดี๋ยวแม่ไปเอง อืมเดี๋ยวเอาข้าวมาให้ด้วยตอนเย็น คันอย่างแรง ขอให้โตตรงนี้เถอะลูกเอ้ยจะได้ไม่มีอันตราย อยู่ตรงนี้ไปซะเลยจะโตได้ดีแหละถ้าไม่มีใครเอา ภาวนาอย่าให้เขาโดนรถชนนะคะ เมื่อวานไปซื้อยามาให้เขาเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ว่างมาหยอดให้เขาเดี๋ยววันนี้ไปหยอดให้ตอนเย็นๆพอดีเอาเอกสารไปให้ลูกชายค่ะก็เลยแวะมาทางนี้ได้ เจ้าสาม เจ้าสองคันมาก เจ้าสามหลับแล้ว งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอมด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แอมด้วยนะคะเจ้าลูกหมาสองตัวเอ้ย เดี๋ยวแม่กลับก่อนนะลูกหลับกัน สวัสดีนะคะ